จบแล้วเหี้ยกับ Minecraft เอาชีวิตรอดโดยไว ในตอนที่ผมเนี่ยจะเข้าไปเล่นหลังไมค์นะครับนะ มันก็ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมครับผมทุบบล็อกเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เนี่ยทุบไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ปกติมันจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์แบบทุบทุบทุบใช่ไหมครับ แต่นี่มันไม่มีเลยนะ ลองวางเนี่ยดูนะ วาง เดี๋ยววางให้เยอะเอาเห็นไหมครับ มันหายไปแล้ว แถมไอ้ที่ผมทุบเนี่ยมันก็กลับมาด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กอะไรนะ แต่ปกติเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะ ออกเข้าใหม่นะครับนะ ปกติถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ผมจะออกเข้าใหม่ แล้วมันก็จะเสถียรทันทีนะครับนะ เล่นได้ตามปกติ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แบบทั่วไปครับผม พอผมเข้าใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เห็นไหมน้ำไม่ไหลเลยครับผม เชื่อมาอยู่ดีๆน้ำจะหายไป 3 2 1อ้าวไม่หาย เดี๋ยวลองวางน้ำเอ้ยลองวางบล็อกเนี่ย กันน้ำไว้นะ เอา อยู่ดีๆก็โผล่มาหนึ่งบล็อก what the fuck ทำคอนเทนต์นี่ไงทุกคน เดี๋ยวบางคนอาจจะแบบว่ามันเป็นเพราะผมใส่ Resource Pack หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่นะครับนะ ผมลองปิด Resource Pack แล้วมันก็ยัง เป็นแบบนี้เหมือนเดิมอ่ะ คือมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ น่าจะรอให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนนะ น่าจะรออัปเดตนะค่อยเปลี่ยนผมคิดว่านะ ก็ <laughs> สำหรับคนที่รอ Minecraft นะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับนะ รอแป๊บ ได้ป่าวะ ไม่น่าได้หรอก ต้องออกเข้าใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวฮะ อะไรอะเอาอยู่ดีก็เจ็บ อะไรวะ ต้องออกเข้าใหม่ละ เฮ้ย โดนอะไรวะ โอ้โห หัวใจเรือโดดเดียว แล้วเหมือนจมน้ำด้วยนะเนี่ย อะไรวะ กินก่อน กินได้ไหมวะ โอ้โห หลอดอาหารไม่ขึ้น